พี่น้องล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวถึงพี่ก้อยชาลินีไอดอลของน้องตลอดไปพี่พานอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ทุกข์ยากร้ายปากก่ำกินมันหมก
อืม
คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้
แนวใดพี่พาน
มื้อนี้มาพบมาพ้อกับพ่อใหญ่คำผานอีกคือเก่าพี่น้อง
โอ้ ยเนาะอ่อนซ่อน
อืม
ล่าสุดพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวถึงพี่ก้อยชาลินีว่าจังซีขอให้คนน้อยของน้องเดินทางในเส้นทางที่เลือกนะคะจังใดคนน้อยของน้องก็ยังเป็นไอดอลของน้องตลอดไปแล้วก็มีการโพสต์รูปภาพน่ะละวันสุดท้ายวันปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในชุดสีขาวพี่ก้อยชาลินีในชุดสีดำพยาพานอ้าวเป็นจังใดอ่าเรียกว่าวินาทีนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการร้องไห้แอบร้องไห้ด้วยพยาพาน
ครับ อืม ครับ อืม
พ่อต่างๆหูว่าพี่สาวไอดอลของตัวเองสีอำลาสาวหน่อยลำเพลินโชว์ด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพน้ำตาซึมปาดน้ำตาแล้วก็ยืนถ่ายรูปกับพี่ก้อยชาลินีเนี่ยล่ะเป็นจังไดหลังจากที่
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาส่งกำลังใจกันรัวๆพยาพาน
อืม
รักทั้งสองครับรักทั้งสองเพิ่นว่า
อืม
อ่าหลายๆคนมีการออกมาเคลื่อนไหวอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์จังสีกะมาพี่หมิวรัชดาพรกะมาพยาพาน
ครับ
ไอดอลก็คือไอดอลมิเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืมน่ารักมากว่าสั่นเป็นจังไดอันนี้คือความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงพี่ก้อยชาลินี
อืม อืม
ปกติแล้วพยาพาน
ครับ
เฮาสิเห็นว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิบ่ค่อยออกมาเคลื่อนไหวอีหยังมากมายเด้แม่นบ่ถึงผู้นั้นถึงผู้นี้จังซี่แหม
ครับ อืม
แล้วสำหรับพี่ก้อยถือว่าเป็นคนพิเศษที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการโพสต์ฮอดโพสต์ถึงว่าสั่นเถาะ
อืม ครับ
ทางด้านของพี่ก้อยชาลินีพี่น้องก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวคือการพยาพานก้อยชาลินีอยู่กับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงรูปเดียวกันนี่แหละพยาพาน
อืม ครับ
อ่าในชุดเดียวกันนี่แหละพ่อเอื้อยย่ามใดกะแล่นมากอดตลอดอีหลาหน่อยแล้วก็โพสต์รูปภาพนี่แหละน่ารักระหว่างพี่กับน้องโผกอดกันพยาพาน
อืม อืม
เรียกว่าเป็นมิตรภาพดีๆจากวันแรกจนถึงทุกวันนี้ไปออกรายการใดก็ตามถ้าพิธีกรหรืออ่าจังใดล่ะผู้ใดถามไอดอลของหนูคือใครเพราะว่าส่วนมากแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเพิ่นสิถามเด้ไอดอลของของเจ้าคือผู้ใดเองสิแหมอ่า
อืม อืม ไผคือแรงบันดาลใจติ
ไผคือแรงบันดาลใจของเจ้าถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ที่พิธีกรเพิ่นสิถามคำถามนี่แม่นบ่
อืม ครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะตอบทุกรายการเป็นคำตอบเดียวกันทุกรายการอีหลี
อืม
พี่ก้อยชาลินี
ครับ
จากวันแรกจนถึงทุกวันนี้เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคน
อืม
จำได้ดีพยาพาน
อืม
ไอดอลของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือพี่ก้อยชาลินีแล้วตอนนี้กลับกันพยาพาน
อืม
หลายๆคนศิลปินรุ่นใหม่ขึ้นมาลูกๆหลานๆขึ้นมาพ่องตะไปออกรายการนั้นออกรายการนี้รายการประกวด
อืม
พิธีกรถามเลยว่าที่นี่
ครับ
ไอดอลของหนูคือใครครับจังสิแม่
ตอบทันที
พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่นบ่
อา ครับ
อ่ะเป็นจังใด
ก็ถือว่า อ่าเป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะอ่าสำหรับศิลปินเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประสบความสำเร็จบนเส้นทางของหมอลองหมอลำพี่น้องถือว่าเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆที่มี
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับที่มีผู้ติดตามหลายผู้หนึ่งคือกันพี่น้องเอ่อเว้าไปทางใดอ่ารายการใดยังสี่ถ้าเว้าฮอดเรื่องหมอลำไม่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นบ่ได้
อืม
แล้วเฮาสิเห็นได้ว่าเวลามีน้องๆหนูๆเอ่อรุ่นใหม่ๆเอ่อขึ้นไปประกวดร้องเพลง ใครคือไอดอลก็คือตอบเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
พี่อุ๋งอิ๋งพี่อุ๋งอิ๋งอ่าแล้วก็ที่เป็นศิลปินอยู่ตอนนี้หลายๆคนก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนี่ก็หลายๆคนเด้เห็นบ่ที่ไปประกวดรายการนั้นรายการดีคือยกตัวอย่างอ่าน้องพี่น้องคือจังน้องโซเฟียอ่าน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงก็มาจากรายการที่ไปประกวดนี่
อืม อืม อืม
เอ่อเพิ่นก็ถามผู้ใดคือไอดอลก็นี่ล่ะพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้มาอยู่นำกันเอ่อเห็นบ่บัดที่นี่ก็มีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งไปคือจังเฮาได้เห็นนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนอ่าคือจังน้องอ่าเสียงวิหก
น้องอาอายสกุณาพร
น้องอาอายสกุณาพรจังซี่ก็ว่าอ่าพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเอ่อพี่พี่เก่งจังซี่นะอยากเป็นเหมือนพี่คือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องน้องหญิงเฮ็ดให้เห็นเอ่อบ่ว่าสิมาจากครอบครัวที่ลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เออมาจากครอบครัวที่บ่พร้อมอ่าบ้านก็ไม่เป็นบ้านอ่าที่ให้ที่หน้าหยังจังซี่ก็บ่มีรถอ่าสิใส่ก็มีพ่อไปได้มาได้สุดสิใส่ร่องใส่ล่ำก็บ่มีแต่ว่าตอนนี้น้องมีทุกอย่าง
อืม
เออหลายๆคนก็เชื่อว่าคือกันคือกันคือหยัง
อืม
ทุกคนที่อยากเป็นศิลปินหนึ่งล่ะใจมักสองก็คือต้องการหาเงินให้ครอบครัวแม่นบ่ล่ะแล้วพี่อุ๋งอิ๋งถือว่าประสบความสำเร็จผ่านมาหมดแล้ว
อืม
อืม
อ่ะก็บ่ก็ถือว่าบ่เป็นเรื่องแปลกเนาะพี่น้องเนาะที่หลายๆคนจะยึดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลสำหรับศิลปินรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานที่เกิดขึ้นมาที่หลังนี่ล่ะพี่พานหลายๆคนถามเด้ถึงแม้จะไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีชื่อเสียงเนาะพี่น้องเนาะเฮาถามอ้าวมีผู้ใดเป็นไอดอลจังซี่แหมมีผู้ใดเป็นแรงบันดาลใจพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันนี้คืออ่าหลังไมค์ดอกพี่พานแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าอีหยังหลายๆคนเห็นความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอ่ะสิจังใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจบ่ว่าสิเป็นนางเอกก้อยชาลินีเป็นนางเอกตลอดกาลอีหลีถึงแม้ว่าฤดูกาลที่สิมาฮอดนี่เพิ่นบ่ได้ไปกับวงหมอลำแล้วแต่หลายๆคนก็ยอมรับในนามของนางเอกหมอลำว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะแล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหยังจังว่าส่งกำลังใจเห็นแบบนี้แล้วพี่ไม่ได้อยู่แล้วจังสี่แหมบ่ได้อยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วจังสี่แหม
อืม อืม
กะมีความคิดฮอดคิดถึงกันแม่นบ่ล่ะใจหายว่าซั่นเถาะเอาก็ถือว่าการพบก็ต้องงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราพยาผานการพบก็ต้องมีจากแม่นบ่ล่ะกับบ่แน่วันหน้า
ครับ อืม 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 จากไปก็ต้องมีเจอ
อ่าจากก็ต้องมีเจอเจอก็ต้องมีจากถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นวัฏจักรว่าซั่นเถาะในวงการหมอร้องหมอลำผู้เก่าบ่ไปผู้ใหม่ก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะแต่เชื่อว่า
เออ เออ อืม อืม อืม
อ่าวงการหมอลงหมอลำมันก็จังใดล่ะพี่พานวันหนึ่งก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี
มันแคบ อืม แม่น
แม่นบ่
คือจังน้องก้อยลงไปก็มาขึ้นวงสองเห็นบ่
อืม
หลายๆคนศิลปินลงจากวงหลักวงเดิมไปเดี๋ยวก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนเดี๋ยวก็เวียนมาขึ้นวงเก่าอีกก็ได้แต่ว่าสำหรับน้องก้อยก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้ไปขึ้นกับวงไหนแต่ขอลาเพราะร่างกายบ่ไหวอีหลีแต่ว่าถ้าสมมุติว่าวันไหนที่บอสโจเอ่อเอิ้นไส้เอิ้นซอยถ้าร่างกายอ่าพร้อมแล้วก็กลับขึ้นมาได้เสมอคือเก่าอ่ะสุดยอดอีหลีแต่ว่าเชื่อว่านางเอกเบอร์เบอร์นี่วันเถาะอืมป่วยป่วยได้ไม่นานบ่ให้ป่วยโดนอีหลีว่าจะเศร้าปึ๊บบ่อึดแต่ผู้สิทักถามหาแม่นบ่
อืม ค่ะ อืม
เออแล้วก็ถือว่าเป็นเพชรเป็นงามของวงการหมอลำทั้งสองคนนั่นล่ะทั้งพี่ก้อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งอ่ามื้อนี้มีอ่าไปถ่ายละครพร้อมบ่แม่นบ่มื้อนี้อืม
แม่นบ่อ่ะเดี๋ยวจังถามมาเว้าคลิปหน้านะพี่น้องเนาะจงไว้ถามเว้าคลิปหน้าว่าซั่นเถาะอ้าวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนะมาฝากพี่ต่อน้องเห็นแบบนี้แล้วเรียกว่าเป็นมิตรภาพดีๆพอเอื้อยยามใดก็แล่นมากอดตลอดอีหลาน้อยว่าซั่นเถาะผู้เป็นเอื้อยก็ดีใจปลื้มใจจากวันแรกจนถึงทุกวันนี้ความเสมอต้นเสมอปลายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม ครับ อืม อืม
บ่ได้คิดว่ามื้อนี้เจ้าของเป็นซุปตาร์มี เอฟ ซี แฟนคลับเหนียวแน่นแล้วอ่าเปลี่ยนไปแบบนี้บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมพอเอื้อยยามใดก็แล่นกอดแล่นหาคือเก่าว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
เฮาสิเห็นหลายๆครั้งเด้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีหลายๆเหตุการณ์กับพี่ก้อยจังซี่แหม
อืม
คือจังบางครั้งน้องพูดไปน้องคือจังน้ำตาซึมไปจังซี่แหมกะสัมผัสได้ว่าน้องก็คงจะรักพี่ก้อยมากนั่นแหละพี่ผานก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนะมาฝากพี่ต่อน้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ อืม สวัสดีครับ